โอ้ยเช้าแล้วเหรอเนี่ยโอ้ยแป๊บๆถึงเวลาทำงานแล้วอีกแล้วเหรอเนี่ยเฮ้สวัสดีครับทุกคนเป็นไงกันบ้างครับผมทำงานเหนื่อยมากเลยทุกคนทำงานเหนื่อยหรือเปล่าฮะหรือว่าหลายคนเรียนอยู่เนี่ยสบายจังเลยนะที่ไม่ต้องทำงานเนี่ยผมนี่เหนื่อยเหนื่อยทุกคนนะทุกคนดีแล้วนะที่ขอตังค์พ่อแม่แล้วไปเรียนน่ะสบายมากเลยโอเคทุกคนนะผมก็ต้องไปทำงานทุกคนอาจจะสงสัยว่าผมทำงานอะไรหรอไม่ยากหรอกนะทุกคนนะผมก็เป็นคนส่งของทั่วไปแหละทุกคนนะเดี๋ยวเราเอาอุปกรณ์ก่อนละกันนะปุ๊บดีทุกคน <laughs> ทุกคนอาจจะงงว่าทำไมผมมีโนเกียนี่โนเกีย3310ซะด้วยเป็นโนเกียที่แบบโอ้โหทนที่สุดในโลกแล้วมั้งนะอันเนี้ย <laughs> คือแบบบอกได้เลยว่าโคตรแข็งแรงนะครับผมนะตกน้ำไม่ไหลตกไฟไม่ไหม้ตกลาวาไม่เป็นไรด้วยบอกได้เลยนะโคตรดีนะครับทุกคนก็ผมก็ทำงาน Delivery นะครับผมนะอาจจะงงว่า Delivery เป็นยังไงก็คือแบบประมาณว่าทุกคนเคยสั่งแบบพวก LINE MAN ไหมพวก LINE MAN พวก Grab พวกอะไรแบบนี้ทุกคนสั่งอาหารแล้วก็เราก็ไปส่งถึงที่นะครับผมนะแต่ผมเป็นแบบเดินแมนนะครับเพราะว่าผมไม่มีรถนะครับทุกคน <laughs> ก็ต้องส่งนะส่งของแถวบ้านเรานี่แหละไม่ได้ไปไหนไกลนะก็ถ้าลูกค้าก็โทรมาเราก็รับสายแล้วเราก็แบบเอาไปส่งให้ถึงเขาถึงที่อะไรแบบนี้ โอเคโอเคทุกคนเดี๋ยวเราก็เดี๋ยวไปรับงานก่อนดีกว่านะไปประจำตำแหน่งแล้วก็ประจำที่นะครับทุกคนโอ้นี่แล้วก็อยู่ตลาดที่เดิมนะครับทุกคนนะมันก็จะมีลูกค้านะครับผมนะสั่งของจากตลาดนี้นะครับแล้วก็โทรผ่านเบอร์ของผมนะแล้วเราก็ซื้อนะครับซื้อพ่อค้าแล้วเราก็ไปส่งอีกทีนึงนะครับผมทุกคนนะก็เราจะได้เป็นแบบราคาต้นทุนแล้วเราก็จะได้ค่าส่งนะครับทุกคนนี่เป็นค่าเดินทางไงล่ะใครที่อยากสั่งก็สามารถสั่งได้นะครับผมนะเบอร์ 444-55998 นะครับทุกคนสามารถโทรสั่งเราได้นะแต่จริงแล้วโทรมาก็ไม่ติดหรอกเพราะว่าผมปิดเบอร์ถือตลอด <laughs> โอเคนะครับทุกคนนะใครอยากสั่งโทรมาได้เลยนะครับผมนะรออยู่นะครับติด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 อุ้ยใครโทรมาเนี่ยฮัลโหลครับสวัสดีครับ
ฮัลโหลค่ะ สวัสดีค่ะ
ไอเสียงมันคุ้นๆนะเสียงนี้เสียงใครวะเนี่ยช่างมันเถอะสวัสดีครับรับอะไรดีครับ
จะเอาสมูทตี้2ที่แล้วก็โดนัท2ที่ค่ะ
ได้เลยครับผมเดี๋ยวผมขอดูราคาก่อนนะทั้งหมด6แล้วก็12 6บวก12ทั้งหมด18 บาทครับแล้วก็ค่าส่งอีกประมาณ6 บาทครับ
โอเคค่ะ ส่งที่บ้านแมวเหมียวนะคะ
โอเคครับได้เลยบ้านแมวเหมียวบ้านเลขที่เท่าไหร่ครับ
บ้านเลขที่ 67/96 ค่ะ
โอ้ได้เลยครับผมเดี๋ยวผมไปส่งนะครับผมเดี๋ยวผมไปส่งถึงบ้านเลยนะ
ค่ะ
ได้เลยได้เลยได้เลย
ขอบคุณค่ะ
เย้ทุกคนนี่เราได้ออเดอร์มา2ที่นะครับทุกคนนะเป็นโดนัท2แล้วก็สมูทตี้2นะครับทุกคนนี่ลุงเดี๋ยวผมมาจ่ายตังค์นะเดี๋ยวผมไปเอาเงินจากลูกค้าแล้วก็เดี๋ยวเอาเงินมาคืนนะเข้าใจไหมลุงโอเคโอเครีบไปรีบมานะขอบคุณที่ซื้อโอเคครับลุงเดี๋ยวผมไปละโอ้ยทุกคนเราได้ออเดอร์มาแล้วนี่บ้านแมวเหรอเลขที่67เดี๋ยวมันคุ้นๆนะบ้านหลังนี้ไม่ใช่เหรอเนี่ยหรือผมจะบอกนะบ้านเจ้ายักษ์ไม่น่าใช่หรอกมั้งเดี๋ยวไปดูบ้านนี้โอ้โหน่าจะใช่แล้วทุกคนละโอ้โหนี่เราต้องไปส่งของให้เจ้ายักษ์เหรอเนี่ยโอ้โหโอเคใกล้ถึงละดีนะไม่ได้ไปส่งไกลก็ถือว่าโอเคอยู่โหเป็นญาติเรานี่เอง เป็นแบบคนใกล้บ้านเรือนเคียงนี่นี่นั่นไงโอ้โหเจ้ายักษ์จริงๆด้วยทุกคนโอ้โหมาส่งของให้เจ้ายักษ์เหรอเนี่ยเน่เจ้ายักษ์ฮัลโหล
เอ้าทำไมมาไวจังคะเอ้าไอ้เจ้าจิ๋วนี่นะ
ฉันนี่แหละโอ้โห
ไอ้แกมาทำอะไรเนี่ย
ฉันมาส่งของยังไงล่ะเนี่ยโอเคสมูทตี้แล้วก็โดนัท2เนี่ย
เอ้ยคนอย่าง เอ้ยแกคนอย่างแกทำงานได้ด้วยเหรอฮะ
แน่นอนโอ้โหฉันก็ต้องทำงาน Delivery ทันสมัยกับเขาบ้างดิเพราะว่า
โอ้โห ไหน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 ของฉัน
ดูดินี่ อันนี้ไปดิไปเลยดิโยนไปเลยโอ้โหเท่าไหร่นะ18บวก6เป็นเท่าไหร่เป็น24ครับ
กี่บาทกี่บาทกี่บาท กี่บาท แป๊บหนึ่ง
ได้เลยครับนี่เราต้องพูดดีๆเข้าใจไหมเพราะว่าเราเป็นแบบลูกค้ากับนี่ไงโอ้โหเบลเลอร์เลยขอบคุณที่ใช้บริการครับ
อ่ะเอาไป โอเคแค่นั้นแหละ
ไว้วันหลังสั่งใหม่ได้นะเบอร์เดิมเลย
โอเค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 ได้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 
โอเคทุกคนเราได้แล้วออเดอร์อุ้ยได้ตังค์ฟรี6 บาทโอ้โหถือว่าบริการ Delivery ดีมากเลยทุกคนนะเป็นไงทุกคนเนี่ย Delivery มันก็ดีอย่างนี้นี่แหละทุกคนโอ้โหถือว่าใช้ได้ใช้ได้เราได้ตังค์มา6 บาทนะครับทุกคนนะเดี๋ยวเราเอาไปให้ลุงก่อนดีกว่าเพราะว่าเราต้องจ่ายพ่อค้าด้วยนะครับแล้วเราก็จะเอาส่วนต่างนี้ออกมานะ6 บาทใช่ไหมจบค่าส่ง6 บาทโอ้โหเดินแป๊บเดียวได้6 บาทแล้วทุกคนถือว่าดีถือว่าดีเดี๋ยวอันนี้เอาเท่าไหร่นะอันละ2 บาทโอเคดิ อันละ3สินี่โอเคเดี๋ยวเรารอลูกค้าอีกทีแล้วกันทุกคนนะเฮ้ยหิวจังเลยนะตุ๊ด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 เฮ้ยดิลูกค้าโทรไปอีกแล้วทุกคนโอ้โหเป็นไง Delivery ที่แบบงานดีจริงเลยรับสายก่อนติดสวัสดีครับรับอะไรดีครับ
เฮ้ยเจ้าจิ๋ว
เอ้าเกแล้วเหลือเจ้ายักษ์โอ้โห
ฉันอยากจะมาให้แกไปซื้อของให้หน่อยน่ะ
โอ้ได้เลยได้เลยเอาอะไรดีอะ
เอาไก่2 ชิ้นหมู2 ชิ้น
อ๋อไก่2 ชิ้นแล้วก็หมู2 ชิ้นใช่ไหม
ใช่ใช่ใช่เท่านี้แหละ
เอาแค่นี้เหรอโอ้โหค่าส่งเท่าเดิมนะ6 บาทหรือว่าแกอยู่ไกลกว่านั้น
โอเค โอเคได้เลยฉันอยู่ในครัวน่ะ
โอ้ยถ้าอยู่ในครัวฉันต้องเดินเพิ่มอ่ะเพิ่มเป็น8 บาทละกัน
โอ๊ยทำไมขี้งกจัง
เอาดีแหละตามลูกค้าเดี๋ยวมันเป็น
ขอ
ไก่ชิ้นละ15ใช่ไหมชิ้นละ15นะครับทุกคนไก่ชิ้นละ15แล้วก็หมู2 ชิ้นโอ้ย30บวก38ได้เท่าไหร่วะเนี่ยโอ้68นะครับทุกคนแล้วก็เป็น68บวก8ได้เท่าไหร่76นะครับทุกคนโอ้โหถือว่าแบบเราได้เยอะเนี่ยลุงเดี๋ยวผมมานะเฮ้ยเจ้ายักษ์ 76 บาทนะอย่าลืมเตรียมตังค์ไปด้วย
ฮะ โอเคโอเค
ได้เลยได้เลยได้เลยไปทุกคนเดี๋ยวเราไปบ้านเจ้ายักษ์แล้วก็ไปตรงครัวใช่ไหมเฮ้ยถือว่าไก่แพงนะเนี่ยช่วงเนี้ย ดูดิ70กว่าบาทมันได้เท่าไหร่ได้ไม่กี่ชิ้นเองเท่าไหร่ได้76 บาทป่ะโอ้โหแพงแพงแพงถือว่าดีถือว่าดีเราได้8 บาทเลยนะทุกคนนี่โอ้โหไปครัว <laughs> คือแบบที่มันแพงไม่ใช่อะไรเลยเว้ยตัวเรามันจิ๋วอะถ้าเป็นเจ้ายักษ์นี่เดิน3 ก้าวก็ถึงแล้วโอ้โหเดลิเวอรี่มาแล้วครับเดลิเวอรี่มาแล้วครับมาแล้วครับนี่เฮ้เจ้ายักษ์มาถึงแล้วฮัลโหล
ฮะโอเคโอเคไหนไก่ฉันล่ะ
เฮ้เอาดิไปเอาดิไปนี่นี่นี่
มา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 
อย่าลืมให้5 ดาวฉันด้วยนะแล้วก็เงินด้วยอย่าลืมเงิน
อ่ะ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 
ด้วย
อ่ะอ่ะอ่ะ
เดี๋ยวพอไปเนี่ยอ๋อพออยู่พออยู่โอเค
พอไหมล่ะเนี่ยเท่านี้มันก็พอนี่นา
พอ 6บวก8เป็น14เดี๋ยวงงกับเงินเนี่ยโอเคอันนี้ให้ลุงเนี่ยอย่าลืมให้5 ดาวฉันด้วยนะเข้าใจไหม
ให้แก2 ดาวก็พอแกช้า
เฮ้ยช้าตรงไหนวะเนี่ยโอ้โห อะไรวะเนี่ยทุกคนมันให้เรา2ดาวโอ้โหมันดูมันรีวิวให้เราสิเนี่ยทุกคนนะโอ้โหเจ้ายักษ์มันกลั่นแกล้งเราอ่ะดูดิแย่ว่ะโอ้ทุกคนไปช่างเถอะไม่เป็นไรอย่างน้อยเราก็ได้เงินวะถึงจะได้รีวิวไม่ค่อยดีก็เถอะทุกคนใครที่สั่งของสั่งอะไรแบบนี้แล้วก็รีวิวให้พวกไรเดอร์ก็ให้คะแนนเต็มไปเลยนะให้5ดาวไปเลยนะอย่าเหมือนเจ้ายักษ์มาให้เราแค่2ดาวเดี๋ยวคนอื่นก็หาว่าเราไม่ดีทุกคนนะโอ้เสียดายเสียดายแต่ก็เอาเงินมาให้ลุงก่อนแล้วกันทุกคนนะนี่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 โอ้ปุ๊บปุ๊บนี่เอาลุงขอโทษเดี๋ยวลุงเอาเงินไปโอ้โหแบบแค่มีเราที่พวกลุงเขาก็ได้กำไรเยอะแล้วเนี่ยเราก็ได้14บาทถือว่าโอเคนะของวันนี้ถือว่าโอเคละเฮ้ยตอนนี้กำลังว่างนะเนี่ยตุ๊ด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 โอ้โหใครโทรมาอีกวะเนี่ยฮัลโหลครับสวัสดีครับรับอะไรดีครับ
เฮ้ยเจ๊เจียว
โอ้แกอีกแล้วเหรอเนี่ยโอ้โห
ใช่ฉันนี่แหละ
โอ้โหเอาอะไรเนี่ย
ฉันจะเอาดอกไม้น่ะ
ดอกไม้เหรอเอาสีอะไรอ่ะ
เอาสีส้มหนึ่งเอาสีชมพูหนึ่งแล้วก็สีแดงหนึ่ง
มีแต่สีแดงแล้วก็สีม่วงอ่ะแล้วก็สีขาวสีส้มไม่มี
งั้นเอาสีชมพูกับสีม่วงก็ได้
สีชมพูสีม่วงอย่างละเท่าไหร่
อย่างละสองก็ได้
อย่างละ2นะ
ใช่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 
โห 4 บาทโอเค
แกอย่ามาช้าเหมือนครั้งที่แล้วนะ
ได้เลยได้เลย
ไม่งั้นฉันจะให้แก0 ดาวแน่
โอ้โหแกอย่าเป็นคนแบบนี้สิเดี๋ยวแกเนี่ยโอ้โหจะทางแอปก็ไล่ฉันออกหรอกไม่ได้นะแกต้องให้ฉัน 5 ดาว
แกอย่ามาช้าสิ
โอเคโอเคจะรีบไปทั้งหมด4 บาทแล้วแกอยู่ไหนเนี่ย
อยู่ข้างบนน่ะอยู่ห้องนอน
ไกลเลยเนี่ย
ฉันจะเอามาตกแต่งห้องนอนน่ะ
โอ้โหมันไกลมากเลยมันไกลกว่าควยอีกอะมันต้องเพิ่มค่าส่งอะเนี่ย
เท่าไหร่เท่าไหร่เท่าไหร่
ประมาณ14 บาทอะพอจ่ายได้ไหมอะ
โหทำไมแพงจังวะ
เฮ้ยมันไม่แพงหรอกโอ้โหแกอยู่บนบ้านแล้วฉันต้องเดินไกลมากแล้วแกซื้อของแค่4 บาทเนี่ยนะ
โอเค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 ตามนั้นตามนั้น
โอ้โหมันจะคุ้มไหมเนี่ย แกมันรวยอยู่แล้วเนี่ยทุกคนคือทุกคนดูมันดิซื้อ4 บาทแล้วแบบค่าส่ง16 บาทโอ้โหเอ้ยดีดีดีเราจะได้เงินนะ16หรือ14 บาทวะจำไม่ได้น่าจะ14 บาทมั้งขอโทษพูดผิด <laughs> ไปเดี๋ยวเราขึ้นไปบนบ้านดีกว่าทุกคนนะเราต้องไปหาเจ้ายักษ์ทุกคนนะเดี๋ยวเราตัดไปเลยดีกว่าทุกคนนะมันต้องเดินไกลมาแล้วครับมาแล้วครับมาแล้วครับดอกไม้มาส่งแล้วครับทางนี้ทางนี้ฮัลโหล
โอ้ยโอเค
นี่นี่
มาไหนของของฉันล่ะ
นี่เลยนี่เลยเอาไปเลย
เอามาเอามาเอามา
เอาไปเลยครับเดี๋ยวนะ
กี่บาทนะทั้งหมดอ่ะ
18 บาทใช่ปะวะ18 บาท
เอาไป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 
เป็นไงบ้างฉันมาเร็วหรือเปล่าเนี่ยแกอย่าลืมให้ฉัน5 ดาวนะ
โอ้แกมาช้ามากเลยฉันจะให้แก0 ดาว
เอาโอ้โห
โอ้โหแค่นี้ยังมาให้ไวไม่ได้เลยฉันไม่ให้แกหรอก 5 ดาวน่ะ
แกต้อง โอ้โหฉันต้องเดินมา เฮ้ยไม่ได้ฉันต้องเดินมาแกต้องให้ฉัน5 ดาวนะเดี๋ยวทางแอปไล่ฉันออก
ไล่ก็ไล่ไปสิก็แกช้าเองนี่
โอ้โห อะไรวะเนี่ยไอ้เจ้ายักษ์เฮ้ยทุกคนดูดิโอ้โหเอ้ยนี่แบบเรารีบมาสุดแล้วเนี่ยทุกคนเราวิ่งมาแล้วนะเว้ยโอ้ยเจ้ายักษ์เนี่ยแกเดี๋ยวฉันจะแบบฉันจะล้างแค้นแกฉันอุตส่าห์มาเร็วขนาดนี้แกยังให้ฉัน0 ดาวโอ้โหถ้าให้ได้0 ดาวอีกทีนึงนี่แอปไล่ฉันออกได้แน่เลยทุกคนแต่ก็ไม่เป็นไรหรอกไหนๆจะโดนไล่ออกแล้วเดี๋ยวเราจะวางยาถ่ายมันทุกคน เดี๋ยวขี้แตกแน่ไอ้เจ้ายักษ์โอ้โหเอ้ยนี่มันน่ากุดหงิดจริงๆเลยทุกคนนิสัยไม่ดีอ่ะใครนิสัยแบบนี้หรือเปล่าฮะถ้าใครนิสัยแบบนี้อย่าลืมแก้ไขด่วนเลยนะเพราะว่านิสัยแบบนี้จะวางโดนแกล้งคืนนะเข้าใจไหมไปทุกคนเดี๋ยวเราเอาเงินไว้ให้ลุงก่อนแล้วกันนะลุงนี่เงินนะแล้วก็ผมยืมตังค์ลุงมาใช่ไหมโอเคเอาไปเลยนี่ขอบคุณมากนะครับลุงนี่เราได้ตังค์มาโอ้โหวันนี้เราได้28 บาทแล้วตุ๊ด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 โอ้โหเพลงนี้ไปซ้ำเงินเลยโอเคนะฮัลโหลสวัสดีครับรับอะไรดีครับ
เฮ้ยเจ้าเจ๋ว
แกอีกแล้วเหรอ
ใช่ก็ฉันนี่แหละ
โอ้โหฉันไปรับออเดอร์แกได้ไหมเนี่ย
ต้องรับ
โอ้โห
ฉันบังคับ
โอเคเอาอะไรดีครับ
เอาสมูทตี้3แก้วมาส่งหน้าบ้าน
สมูทตี้3แก้วมาส่งหน้าบ้านเหรอไอสมูทตี้เอาดีแล้วกันอะเอาไปเลยจะส่งหน้าบ้านใช่ไหม
ใช่ ใช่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 
ได้เลยได้เลยครับได้เลยรอประมาณ15 นาทีนะเขาเพิ่งทำ
โอเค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 
ทั้งหมดประมาณ24 บาทบวกกับหน้าบ้านใช่ไหมหน้าบ้านบวกประมาณ3 บาทละกัน27 บาท
โอเคโอเคโอเครีบๆมาส่งล่ะ
ได้เลยได้เลยฉันรีบเต็มที่เลยเฮ้ย
ไม่งั้นฉันจะให้แก0 ดาวแน่ๆ
โอเคครับโอ้โหทุกคนให้0 ดาวให้0 ดาวก็ให้ไปดิฉันไม่กลัวหรอกเดี๋ยวฉันไปวางยาถ่ายก่อนทุกคน <laughs> เดี๋ยวจะไปห้องทดลองแล้วก็วางยาถ่ายมันนะครับทุกคนนะนี่แหละเพิ่มที่ไม่ให้มันตายใจให้0 ดาวก็ให้ไปดิวะฉันไม่ยอมหรอกเพราะว่าฉันต้องล้างแค้นเข้าใจไหมฮ่าฮ่าฮ่าเอ้ยจำได้ว่านี่ไงยาถ่ายนี่ทุกคนเราก็ต้องใส่อันนี้ลงไปนะครับทุกคนนะเอาวางไปนี่ก่อนแล้วก็โยนไปเลย ผ่าสอมรวมตัวเรียบร้อยนี่แหละคือไอติมยาถ่ายนะครับทุกคนโดนไอเจ้ายักษ์โดนแน่ๆแหละฮ่าฮ่าฮ่าไปทุกคนไปเดี๋ยวเราเอาไปให้เจ้ายักษ์ก่อนดีกว่าคือแบบกินยาดีแล้วมันจะท้องเสียไงทุกคนโดนแน่ๆเลยทุกคนนะคือแบบเราทนไม่ไหวแล้วเพราะว่าอะไรรู้ป่ะคือแบบมันกลั่นแกล้งเราอ่ะมันเห็นเราตัวจิ๋วอ่ะเราอุตส่าห์ทำงานสุจริตโอ้ให้ตายเถอะนะโอ้ยในที่สุดก็มาถึงมาแล้วครับมาแล้ว
โอ้ทำไมช้าจังช้ากว่า
โอ้โหไม่ช้า
รอบอื่นด้วย
โอ้โห27 บาทครับทั้งหมด
ฉันให้ลบครึ่งหนึ่งดาวไปเลย
โอ้โหให้1 ดาวโอ้โหให้เยอะๆสิ
เท่าไหร่นะเท่าไหร่นะ
27 บาท27 บาท
โอ้โหทำไมมันแพงจังวะ
ไม่แพงหรอกนะโอ้โหของมันก็ต้องมีมูลค่าของมัน
โอเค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 
เดี๋ยวมาเร็วๆ เอามาเนี่ยเดี๋ยวเรากินให้ดูหน่อยดิ
อ๋อกินหน่อย เออ
เฮ้ยเจ้ายักษ์เป็นไร
โอ้ยฉันปวดท้องอ่ะ
เอาทำไมอ่ะ
โอ้ยฉันไปแล้ว
เฮ้ยมันไปเข้าห้องน้ำแล้วเหรอ <laughs> ทุกคน <laughs> มันไปเข้าห้องน้ำแล้วทุกคนฮ่าฮ่าไปกันล่ะนี่เจ้ายักษ์มันแกล้งเราดีนักคือมันแกล้งให้1 ดาวเราจริงๆให้5 ดาวจบๆไปโหเราจะได้แบบส่งของได้รัวๆให้ตายแต่ถ้ามันยังให้1 ดาวแล้วเราโดนไล่ออกกันแน่เลยทุกคนก็อย่าลืมให้กำลังใจผมด้วยนะทุกคนนะโอ้โหเดี๋ยวโยนโนเกียใส่หัวเลยดิเอ๊ะมันไส้โอ้โหตอนนี้เจ้ายักษ์ก็น่าจะแบบขี้แตกแล้วมั้งทุกคนนะฮ่าฮ่าถือว่าดีถือว่าดีโอเคครับทุกคนนะสำหรับคลิปนี้เดี๋ยวพี่ขอไว้แค่นี้ก่อนแล้วกันนะครับผมไว้เจอใหม่คลิปหน้านะใครชอบก็ลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ด้วยนะครับแล้วก็ข้อคิดนะครับผมนะสำหรับคนที่ดูแล้วนะครับก็การที่เขามาส่งเราถึงจะหรือจะช้าไปสักนิดหน่อยก็เราก็ให้ไปเลย5 ดาวเพราะว่าเขาก็ต้องทำมาหากินเหมือนกันคือถ้าเขาโดนไล่ออกอย่างเงี้ยทำไงได้ถูกไหมล่ะมันไม่คุ้มนะครับถ้าเขาจะมาแกล้งเราแบบนี้เห็นไหม สมมติเขาวางยาถ่ายเราแบบเนี้ยคุ้มไหมอะแล้วท้องเสียทั้งวันแบบเนี้ยมันไม่คุ้มมันไม่คุ้มใช่ป่ะโอเคครับทุกคนนะอย่าพยายามอย่าไปแกล้งคนอื่นนะครับทุกคนนะสำหรับวันนี้ bye bye นะครับทุกคน bye bye ลาก่อนเด้อ
โอ๊ยปวดท้อง